วันนี้พี่วิกจะเล่น Minecraft กับการกลายร่างเป็น Among Us ภายในเกม Minecraft พร้อมทั้งอุปกรณ์วิเศษจากตัวละครนี้ด้วย มันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดน้องๆพร้อมแล้ว รับชมให้สนุกครับ ซึ่งภารกิจแรกเรานะครับน้องๆนั่นคือการที่เราเนี่ยจะต้องหาวัตถุดิบครับทุกคน ซึ่งวัตถุดิบของเราภายในรอบนี้นะครับน้องๆคือแบบว่ามันเริ่มจะ adventure ขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งแล้วนะครับน้องๆเอาต้นไม้ไหนดีทุกคนเออเอาต้นนี้ก็ได้ทุกคนโอ้โหไม้อะไรจะต้นใหญ่ขนาดนี้ทุกคนสิ่งที่เราต้องมีนะครับน้องๆนั่นคือขนแกะสีแดงกันนั่นเองครับทุกคนแล้วก็อันที่สองครับทุกคนนั่นคือแผ่นกระจกสีน้ำเงินกันนั่นเองครับน้องๆซึ่งเอาเข้าจริงแล้วอ่ะทุกคนวิธีการ craft กระจกแล้วก็หาขนแกะเนี่ยมันเป็นที่ easy มากๆเลยครับน้องๆแต่หนึ่งสิ่งที่มันยากมากกว่านั้นนั่นคือการที่เราเนี่ยต้องหาผงกันนั่นเองครับทุกคนเพราะว่าผงเนี่ยเราไม่สามารถเสกได้ครับทุกคนแต่ว่าผงเนี่ยมันคือดอกไม้นะครับน้องๆที่อยู่ภายในเกม Minecraft กันนั่นเองครับน้องๆเพราะฉะนั้นครับทุกคนเดี๋ยวเราทำการเก็บไม้ไปเรื่อยๆก่อนละกันครับทุกคนเพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีอุปกรณ์ทุกคนในการเอาชีวิตเบื้องต้นกันนั่นเองอ่านี่ไงทุกคนสีแดงตามที่เราต้องการโอ้โหเก็บดิครับรออะไรทุกคนโอ้โหทำไมมันแหลกขนาดนี้ <laughs> มาเล่นเวอร์ชั่นเก่าๆนี่ก็จะแหลกๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับน้องนะเอ่อเอาเข้าจริงแล้วสีแดงนี่เราได้มาตั้งแปดเลยนะเนี่ยทุกคนถ้าเกิดแปลงเป็นผงฟูโอเคได้มาตั้งแปดชิ้นนะทุกคนแต่แปดชิ้นมันดูเหมือนว่าจะพอนะครับน้องๆเอาเข้าจริงนี่เนี่ยมันไม่ได้พอเลยครับทุกคนแล้วขนแกะล่ะครับน้องๆขนแกะเราจะไปหาจากไหนครับทุกคนแต่ขนแกะมันก็ไม่น่ากลัวเท่ากับไอ้ผงสีน้ำเงินน่ะทุกคนเพราะผงสีน้ำเงินทุกคนมันเป็นต้นไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับน้องๆที่เหมือนกับดอกไม้สีแดงนั่นด้านหน้าเราเลยนั่นเองครับน้องๆตั้งแต่ที่เราเดินมานี่เรายังไม่เจอเจ้าตัวดอกไม้สีน้ำเงินเลยนะครับน้องๆแล้วมันแหลกอะไรวะ <laughs> มันแหลกอะไรขนาดนี้ทุกคนโอ้โหอ่ะเดี๋ยวเราลองลงไปดูด้านล่างกันดีกว่าครับทุกคนโอ้ my god เราเจอแหล่งทำมาหากินของเราแล้วทุกคนนั่นก็คือฝูงแกะกันนั่นเองครับน้องๆซึ่งฝูงแกะนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวัตถุดิบหลักนะครับน้องๆที่เราเนี่ยต้องมาทำการเก็บกันนั่นเองครับทุกคนด้านนู้นก็มีนะนะทุกคนนำไปเล่นไปครับน้องๆโอ้โหแล้วก็โบงไปหนึ่งทีทำไมมันแหลกขนาดนี้วะเนี่ยเกมกากจัดทุกคน โอเคโอเคแล้วก็โบ้งไปหนึ่งทีโอ้ one shot one kill one shot one kill ทุกคนระหว่างที่เราเดินมานะครับน้องๆเราไม่เจอดอกไม้สีฟ้าเลยนั่นเองครับทุกคนคือแบบว่าเป็นอะไรที่โคตรปูแบบผมบอกให้ครับน้องๆระหว่างที่เรา adventure นะครับน้องๆเราก็เจอมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับทุกคน สุดยอดทุกคนแต่ว่าไอ้ตัวบูอ่ะทุกคนมันใช้แค่นิดเดียวเท่านั้นครับน้องๆยิ่งเรามีแค่สองตัวเนี่ยพี่คิดว่าเป็นอะไรที่โอเคแล้วครับน้องๆและการถัดไปครับน้องๆที่เราเนี่ยต้องการกันนั่นเองครับทุกคนนั่นก็คือกระจกกันนั่นเองครับทุกคนแต่ว่าไหนๆเรามาแล้วทุกคนงั้นเราผมขอทำการเออเก็บเพิ่มไปสักหน่อยหนึ่งแล้วกันครับน้องๆโอ้มันอยู่ด้านบนนี้เองนี่หว่าทุกคนแต่แค่มันอยู่กันคนละมุมอะครับน้องๆทำไมเราหาไม่เจอ โอ้ยแค่นี้เองอ่ะทุกคนตายเถอะครับน้องๆเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับน้องๆเราน่าจะเห็นทะเลทรายกันนั่นเองครับทุกคนถ้าไม่งั้นเนี่ยเราจะได้ไปตรงทะเลทรายตรงจุดนั้นนะครับน้องๆใช่จริงๆด้วยทุกคนโอ้อะไรนะทุกคนเราเจอหมู่บ้านนะครับน้องชายให้ตายเถอะทุกคนโอเคถ้างั้นเราไปตรงนั้นกันเลยดีกว่าและตอนนี้นะครับน้องๆเราก็ถึงหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนและระหว่างทางนะครับน้องๆเราได้ทำการฆ่าแกะไปเพิ่มทำให้ตอนนี้เนี่ยเรามีขนแกะมากถึงยี่สิบสองชิ้นกันนั่นเองครับทุกคนคือแบบมันเยอะมากเลยนะทุกคนและพี่คิดว่าเราน่าจะทำการสร้างเจ้าตัวชุด Among Us ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับน้องๆโอเคใส่ไปก่อนแล้วก็ทำการแปรรูปไปเอ้ยเดี๋ยวกันนะ ผมแปรรูปยังไงวะเนี่ยทุกคนโอเคอุ้ยยี่สิบเอ็ดชิ้นเลยอ่ะทุกคนแล้วก็อันนี้แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งครับน้องๆเยี่ยมโอ้โห สามสิบหกชิ้นให้ตายเถอะทุกคนว่าแต่ว่า Among Us อย่างเรานี่สามารถกินขนมปังได้ด้วยเหรอครับน้องๆ โคตรงงเลยทุกคนโอเคอย่างแรกเลย first ครับน้องๆเราจะทำการแปลงนะครับน้องๆให้มันเป็นเจ้าตัวบล็อกขนแกะสีแดงก่อนละกันครับน้องๆหลังจากนั้นครับน้องๆก็จบเลยทุกคนเพียงแค่นี้เลยครับน้องๆและระหว่างนี้นะครับน้องๆเราจะต้องมีอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับทุกคนนั่นก็คือเจ้าตัวทรายกันนั่นเองครับน้องๆว่าถ้าเกิดเรามีทรายนะครับน้องๆมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถทำการ craft เจ้าตัวกระจกได้ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วแบบมันใช้นิดเดียวมากเลยเว้ยทุกคนใช้แค่ประมาณสี่ชิ้นก็เพียงพอแล้วทุกคนเอ๊ะนี่มันอะไรวะเนี่ยทุกคนโอ้ เราเจอถ้ำทุกคนเราเจอ Minecraft ทุกคนโอ้ my god อะไรวะเนี่ยทุกคนโอเคทำการเก็บของหน่อยละกันครับน้องๆไหนๆมีของ rare ๆทุกคนโอ้ยมีหนังสือ enchant ด้วยทุกคนแต่หนึ่งสิ่งที่เราต้องการและตรงนี้มันไม่มีนะครับน้องๆนั่นก็คือหินกันนั่นเองครับทุกคน เราต้องการหินนะทุกคนเราไม่มีโต๊ะ craft ทุกคนโอ้โห เฮ้ยทำไมตรงนี้รู้สึกว่า biome ดีมากเลยนะเนี่ยทุกคนให้ตายเถอะครับน้องๆรู้สึกว่าเราอาจจะต้องลงไปขุดตรงนี้ได้ไหมทุกคนเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอทำการขุดตรงนี้สักหน่อยนึงแล้วกันครับน้องๆไหนๆตรงนี้เนี่ยมันก็มีหินสักหน่อยนึงกันนั่นเองครับทุกคนเราต้องมีโต๊ะ craft ทุกคนแล้วโต๊ะ craft เนี่ยเรามีไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราไม่มีเตาเผาอ่ะทุกคน so sad จัดเลยทุกคนอ่ะได้มาเก้าใช่ไหมทุกคนโอเคได้มาเก้าก็ยังพอได้อยู่เฮ้ยทุกคนหลังจากที่เราเก็บหินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเราก็ทำการ craft เป็นเจ้าตัวเตาเผากันนั่นเองครับน้องๆพอเราได้เตาเผาปุ๊บนะครับน้องๆเราก็ทำการใส่ทรายเข้าไปแล้วก็ทำการใส่เชื้อเพลิงเข้าไปเชื้อเพลิงอะไรดีนี่ละกันทุกคน ใส่เรือก็ไปเลยทุกคน easy สุดๆผมอยากจะบอกให้ครับน้องๆระหว่างนี้ครับน้องๆเดี๋ยวเราไปทำการโดของภายในหมู่บ้านกันดีกว่าสิ่งที่เราได้กลับมานะครับน้องๆหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเจ้าตัวขนมปังกันนั่นเองครับทุกคนไหนดูซิทุกคนเผาเสร็จยังโอ้ได้มาสิบแล้วทุกคนน่าจะได้อยู่นะทุกคนแล้วก็ทำการใส่ไปแล้วก็ทำการใส่เจ้าตัวบลูไปอ่าได้มาแปดแล้วทุกคนเพียงพอแล้วทุกคนเพราะฉะนั้นเราทำการถอนออกก่อนแล้วกันครับน้องๆหลังจากนั้นครับทุกคนเราก็ให้เราเนี่ยทำการ craft เป็นแผ่นกระจกในรูปแบบนี้ครับน้องๆและหลังจากนั้นครับทุกคนเราใช้เจ้าตัวขนแกะสีแดงเนี่ยครอบเลยทุกคนอย่างแรกเลยก็คือเจ้าตัวหมวกนะครับน้องๆเอ้ยได้เป็นหน้า Among Us ทุกคนแล้วก็อย่างที่สองก็เป็นกางเกงอ่าได้ด้วยทุกคนแล้วก็เอออย่างที่สามคืออะไรวะทุกคนเดี๋ยวกันนะ อย่างที่สามคือรองเท้าเหรอใช่ป่ะทุกคนไม่รู้อ่ะเดี๋ยวกันนะเราลองดูก่อนเออรู้สึกว่ารองเท้าไม่ใช่ถ้างั้นมันก็ต้องเป็นไอ้นี่แล้วแหละทุกคนมันก็น่าจะเป็นโล่แล้วละมั้งเท่าที่ดูอ่าเรียบร้อยครับน้องๆเพียงแค่นี้นะครับน้องๆเราก็ได้อุปกรณ์ครบเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการเป็นเจ้าตัว Among Us กันนั่นเองอันนี้ใส่หมวกไปนะทุกคนแล้วก็ใส่กางเกงไปเอ้ยมีข้อความด้วยทุกคนแล้วก็ใส่เสื้อไปโอ้ โอ้ my god ไอ้ตายทุกคนเลือดเราขึ้นมาเยอะวะแต่ว่า <laughs> ทำไมตัวเราเป็นอย่างเงี้ ทุกคนรู้สึกว่า texture pack เราเป็นอะไรที่กากมากๆเลยนะครับน้องๆแต่ว่าอุปกรณ์มันก็ขึ้นมาเหมือนเดิมเลยนะทุกคนโดยที่เราครับทุกคนจะได้อุปกรณ์หลักๆเนี่ยทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันครับทุกคนตัวแรกเลยครับน้องๆมันจะเป็นเจ้าตัวดาบกันนั่นเองครับน้องๆโอ้โหทำไมดาบได้มาเยอะวะเนี่ยทุกคนแล้วการที่สองนะครับน้องๆมันเป็นเหมือนกับแมสเลยอะทุกคนแต่พี่ไม่มั่นใจว่ามันคือแมสจริงๆหรือเปล่านะครับน้องๆอันที่สามทุกคนเป็นเจ้าตัว lightning นะครับทุกคนซึ่งเจ้าตัว lightning นี่ก็คือดาบด้วยเช่นกันและการสุดท้ายนะครับทุกคนอันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจอะทุกคนว่ามันคืออะไรเขาบอกว่ามันจะทำการซ่อนม็อบเหรอใช่ไหมทุกคนเพราะฉะนั้นครับน้องๆเดี๋ยวเราต้องมาทำการเออลอง test กันดูนะครับน้องๆ โคตรโกงอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอะแต่ละอันนะทุกคนไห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 นลองดิลองดิขอจิ้มได้เปล่าขอจิ้มได้เปล่าโจ้งไปหนึ่งทีโจ้งไปหนึ่งทีทำไมมันไม่ตายวะทุกคน โอ้ my god คลิกขวานี่เองทุกคนโอเคโอเคถ้างั้นครับน้องๆเดี๋ยวผมจะทำการเอ่อ time set แล้วกันทุกคนผมอยากลองดูอ่ะทุกคนถ้างั้นเราเปลี่ยนเป็นตอนกลางคืนแล้วกันครับน้องๆอ่า ตอนกลางคืนก็น่าสนใจอยู่ทุกคนโดยที่ดาบเมื่อสักครู่นี้นะครับน้องๆเหมือนกับว่ามันเนี่ยสามารถทำการปาได้แล้วพอมันปาไปปุ๊บทุกคนมันก็หายไปกันนั่นเองครับน้องๆเอ้ยสวัสดีไอ้หนู ขอนี่แน่ อะไรกันวะเนี่ยทุกคนเป็นสายฟ้าในรูปแบบนี้นะครับน้องๆแล้วเราก็ทำการตาบอดด้วยเลยโอ้โห ไม่ตายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนูไปไหนหนูไปไหนกลัวเหรอกลัวมันนี่กลัวเราอ่ะทุกคน ไม่ตายเดี๋ยวทุกคนหรือว่าด้วยความที่ว่าเราเป็นม็อบในรูปแบบนี้หรือเปล่าครับน้องๆมันทำให้เรานะครับทุกคนสามารถที่จะเข้าหาพวกมันได้แบบสบายๆกันนั่นเองครับทุกคนโอ้โห damage กากมากทุกคนให้ตายเดี๋ยวครับน้องๆโอ้ damage กากเกิน damage กากเกิน damage กากเกินเดี๋ยวกันนะทุกคนนี่ damage เราเท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับน้องๆโอ้โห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  ถามจริงน้องใจ อะไรมันจะกากขนาดนี้ครับน้องๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอทำการตีนี่แน่สายฟ้าไปหนึ่งทีครับน้องๆเฮ้ยแต่ว่า <laughs> มันรอดมาได้ไงอะทุกคนโอ้โห ผมขอใช้ขวานตีมันน่าจะยัง adventure มากกว่าเลยนะครับน้องๆโดยที่เราครับทุกคนก็จะทำการติดพิษด้วยนั่นเองครับน้องๆอันนี้คือสำหรับเจ้าตัวดาบสายฟ้าใช่ไหมทุกคนซึ่งดาบสายฟ้าเราเนี่ยดูเหมือนกับว่าจะทำให้เราแบบแหลกบรรลัยมากๆเลยทุกคนแล้วตัวนี้ล่ะทุกคนไหนดูสิเราลองทดสอบมันสักหน่อยนึงกันดีกว่าครับน้องๆคลิกขวาได้ไหมเออถ้าเกิดเราตีโอ้ ตีแล้วเหมือนกับว่าจะติดเอฟเฟกต์อะไรประมาณนี้ละมั้งครับทุกคนซึ่งอันนี้โอ้ ขึ้นเป็น particle ในรูปแบบนี้เลยทุกคนน่าสนใจอยู่นะทุกคนนะอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่มันจะ advance มากๆเลยนะครับน้องๆนี่แน่นี่แน่ตีไปในรูปแบบนี้แล้วก็จะเกิดเป็นเอฟเฟกต์แล้วก็แตกกระจายออกมาในรูปแบบนี้กันนั่นเองครับทุกคนเอ้ยโอ้โหทำไมผมไม่ใช้อันนี้ตั้งแต่แรกอะครับน้องๆ โอ้ยด้านนู้นเยอะอยู่โอ้ยด้านนู้นเยอะจัดเลยทุกคนเพราะฉะนั้นครับน้องๆด้วยความที่ว่าเราเป็น Among Us นะครับน้องๆเราต้องทำการว่ายน้ำไปทุกคนเพื่อที่เรานะครับน้องๆจะได้ไปฆ่าพวกมันกันนั่นเองครับทุกคนโอ้สวัสดี creeper ลอง Among Us สักหน่อยหนึ่งไหมล่ะ และตัวมันนะครับน้องๆก็จะทำการแตกกันนั่นเองครับทุกคนเฮ้ย easy ว่ะทุกคนอันนี้ใช้ได้เลยทุกคนและอีกตัวนึงล่ะทุกคนตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับน้องๆว่าเราเนี่ยไม่รู้เลยทุกคนว่ามันคืออะไรกันนั่นเองครับทุกคนเอ้ยสวัสดีน้องชายนี่แน่นี่แน่ไหนลองอันนี้ซิทุกคนว่ามันคืออะไรนะครับน้องๆหรือว่ามันให้เราใส่หรือเปล่าวะทุกคนอันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจอ่ะถ้าเกิดใครรู้เนี่ยก็สามารถทำการคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ description ได้เลยนะครับน้องๆแล้วก็หนึ่งสิ่งนะครับน้องๆที่มันไม่โจมตีเราตั้งแต่แรกที่เราเนี่ยวิ่งไปหานะครับทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยกลายเป็นม็อบกันนั่นเองครับทุกคนอารมณ์เหมือนกับว่าเราจะเนียนๆนะครับน้องๆแล้วก็อยู่ภายในกรงม็อบกันนั่นเองครับน้องๆซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าดีไหมพี่คิดว่ามันก็คงน่าจะดีในระดับหนึ่งนะครับทุกคนแต่ว่าทำให้เราเนี่ยไม่เห็นตัวละครของเรากันนั่นเองครับน้องๆและน้องๆล่ะครับชอบอุปกรณ์ชิ้นไหนสุดนะครับทุกคนภายในเจ้าตัว Among Us นี้อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะ